สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาคุยกันเรื่องกล่องหลอก ABS นะ คืออะไรครับ NMAX และไม่มี ABS นะ อารมณ์ก็จะคล้ายคล้ายๆประมาณกับ PCX นะหลอก ABS นะ ครับใส่กล่องยกเลิกระบบ ABS นะ รถบางคันนะ ถ้า ABS เสียนะ มันจะมีอาการนะ วิ่ง 780 มันวูบนะ ระบบมันตัดนะครับ คือกล่องมันคำนวณคือว่าไม่ให้เราวิ่งเกิน 780 นะ เพราะว่ารถคุณไม่มี ABS นะเขาเลยจำกัดความเร็วนะครับ 2 นะครับ ไมล์ไม่ขึ้น 3 ไฟเครื่องโชว์ นี่นะครับคือระบบ ABS เสียนะ จริงๆ ระบบของ ABS ส่งซ่อมได้นะครับ มีช่างซ่อมอยู่หลายคนนะครับ แต่ว่าคันนี้เจ้าของเขาอยากจะยกเลิกนะใส่เป็นของยกเลิกไปนะ แต่รถถ้าตราบใดที่มี ABS มันก็ปลอดภัยกว่านะ ปลอดภัยกว่าไม่มี ABS นะ หน้าตาปั๊ม ABS มันนะจะอยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยเมื่อเราต่อตรงกล่อง ABS นะ ABS ตัวนี้จะไม่ขึ้นอีกเลยนะ เท่ากับรถเราจะไม่มี ABS เลยนะ